ขอเชิญร่วมบริจาค และสมัครสมาชิก White Channel เพื่อขับเคลื่อนสถานีความดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อเป็นต้นทุนในการผลิตสื่อคุณภาพ และเพื่อสร้างสรรค์สังคมคุณภาพร่วมกัน โดยวันนี้สามารถโอนเงินเข้าบัญชี ธนาคารอิสลามสาขารามคำแหง แปดสิบเจ็ด ประเภทกระแสรายวัน ชื่อบัญชี บริษัท ที เอ็น ดี Multimedia จำกัด เลขที่บัญชี หนึ่งศูนย์เก้า หกศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์แปดสาม หรือธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาถนนรามคำแหงสัมมกร ประเภทกระแสรายวัน ชื่อบัญชี บริษัท ที เอ็น ดี Multimedia จำกัด เลขที่บัญชี หนึ่งสามหก สามศูนย์สอง สามเก้าแปดเก้า สนใจติดต่อสอบถามได้ที่ คุณสุกรีเพียรมานะ ศูนย์แปดหนึ่ง สี่สองสาม หนึ่งสามเจ็ดสาม หรือคุณซอและชัยมงคล ศูนย์แปดศูนย์ เก้าสามศูนย์ สี่สามสองหนึ่ง ท่านนบีได้กล่าวว่า แท้จริงข้าพเจ้าได้จากไปโดยทิ้งพวกท่านให้อยู่บนเส้นทางสีขาว หะดีษบันทึกโดยอิบนุมายะห์ โปรดสนับสนุนเราสถานีสีขาว สถานีความดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง White Channel